สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yib worawat นะฮะและ EP นี้ทุกคนคือผมจะไปถ่าย MV ให้กับวงวินนะฮะเป็นบทเป็น MV เพลงที่2นะครับของวงวิน แล้วก็วันนี้ผมกำลังจะเดินทางนะฮะไปถ่าย MV ให้กับวงวินนะฮะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไปกัน ตอนนี้มาถึงแล้วทุกคนนะฮะตอนนี้เตรียมตัวเอาของลงแล้วก็เดี๋ยว ไปชมกันว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคเดี๋ยวเจอกัน นะฮะ นี่เลยมาเจอแบบทีมงานนะฮะเยอะแยะเลย ไอ้คนไหนนางเอกมิวสิกอะ คนไหนนางเอกมิวสิกอะ นี่นางเอกมิวสิกเป้ใช่ไหมนี่
ไม่อยู่
ไม่เปิดเดียว เลยมุมแซงเดี๋ยว
งบได้วะเออ
อันนี้เป็นพระเอกมิวสิกใช่ไหมวันนี้
กับผมมิวสิกครับ สุดโลแห่งสยามเลย
ตอนนี้นะฮะก็ ผมก็ได้เตรียมของนะครับผม นี่เป็นกล้องของผมนะนี่ตรงนี้แล้วก็นี้ แล้วก็นักดนตรีก็ตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะ เตรียมของกันเรียบนะฮะ กิฟนะครับกิฟ มือกลองนะฮะวงวินนะฮะ
ครับผม
เล่นอยู่ที่ไหนฮะช่วงนี้
วันนี้เดินทางมาจากตรังเลย
โอ
มาตั้ง้แต่เช้ามืด
อี
<laughs>
<laughs> นะครับโอ้โลโก้วงวินนะฮะนี่ สวยๆวันนี้นะฮะบังนัดนะฮะ เป็นกีตาร์คอร์ด
ครับผมครับก็สวัสดีครับ
ของวงวินนะฮะ โสดใช่ไหม
โสดแต่มันยังไม่สุดครับ
<laughs> โสดยังไม่สุด
ครับ เข้าใจความหมายนะครับ
เอ้ยวันนี้เต็มที่นะฮะ
ครับครับ
วันนี้เต็มที่
โอ้ทำได้ใจนะฮะ ครับผม
ฝากเพลงหน่อยฮะฝากเพลงอัลบั้มชุดใหม่
ครับอย่าลืมซิงเกิลใหม่นะครับ
ซิงเกิลใหม่ เพลงอะไรฮะ
นางฟ้าในฝันครับผม
เอานางฟ้าในฝันนะครับครับ
นางฟ้าในฝันวงวิน
นึกอยู่สักพักนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม นะ ฝากด้วยนะฮะผม
เนี่ยบิ๊กนั่น
ได้ว่าเดี๋ยว มามึงว่ามาตรงนี้เขาอาจารย์มาวะ
เต้นไปเต้นไป เอา เฮ้ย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  อ้าอ้าอ้า ทำเหมือนเดิมเลย เอา ยัดเลย
วัวกันเลยวัวกันเลย เออพาไปเดียวแล้วเออ
เล่นเฟซด้วยเรากัน ตามเลยไหม ตึงบอกตึงกับกอดคอตึงกับชีบอกกันนู่นนู่นนู่นตึงกันเนี่ยเฮิร์ดเฮิร์ดเลยกันเลยสาวๆอ่ะ ตามตาล็อกล็อก เดี๋ยว ไม่ มุมเคฟเลย
ลบก่อน
เออ ดึงดึง ไป ไปไปไป โอ้โห MV วันนี้ก็จบลงไปนะฮะต้องขอบคุณวงวินนะฮะ เอากี่ล้านวิวครับรอบนี้
ครับก็ไม่มากครับ 2-3 ล้านวิวครับก็พอแล้วครับภายใน15
200 ล้านวิวครับ
วันนะฮะ
นักร้องนำนะฮะฝากเพลงใหม่ด้วยฮะเพลงอะไรครับ
ฝากด้วยนะครับ นางฟ้าในฝันนะครับนางฟ้าในฝันนะครับฝากติดตามเยอะๆนะครับ
ต้องฟันนะฮะ
กิฟ
ครับ
ครับผมฝากเพลงด้วยฮะ
เร็วๆนี้ครับ นางฟ้าในฝันเจอกันแน่นอน
วงวิน
วงวินครับ
วงวินครับวงวิน
วงวัดฝากหน่อยฮะ
ครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับนางฟ้าในฝันวงวินนะครับนี่ก็ทำ MV ที่อบต.เกาะกลางสนามหญ้าเทียมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ
เย้ ครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะฮะกับนางฟ้าในขวัญนะฮะของวงวินนะครับผมโอเคสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายฮะเย้ พูดหน่อยเลยกด Subscribe
กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs>
ตกหลุมรัก